สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ มาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ ล่าสุดเลยกับแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าก็ยังคงขึ้นหนึ่งเทรนด์ไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีมแม่ๆก็ไม่ปล่อยให้รอช้านะคะ มาผุดขึ้นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องมารีทวิตชื่นชมอวยชมถึงผลงานใหม่ๆของน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเลยน้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสาร LUS ฉบับเดือนกันยายนนะคะ เรียกได้ว่าปล่อยรูปออกมานี้แฟนๆ OMG โอ้โห กันหนักมากเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายลุคมีหลาย concept ไม่ว่าจะเป็นลุคหวานแนวเทพ fierce แฟชั่นสาวดุดันสาว rockstar นะคะ สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆ แฟนๆ ต่างชี้ตรงบอกว่าตั้งแต่ลิซ่าอิสระอะไรที่ไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นนะคะ ภาพองค์ประกอบมุมแสงสีต่างๆนะคะ ถ่ายนอกสถานที่ไม่ใช่แค่ถ่ายในสตูดิโอหรือในกล่องเท่านั้นนะคะ ให้จบๆไปนี่คือเป็นการถ่ายขึ้นปกนิตยสารที่ให้มีอารมณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนมุมไหนนะคะลิซ่าก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์นั้นๆออกมาได้เป็นอย่างดี สถานที่ก็มีหลากหลายนะคะ concept องค์ประกอบออกมาได้สุดจัดนะคะ ซึ่งแฟนๆต่างก็ชื่นชอบและชื่นชมหนักมาก ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันบอกเลยว่าลิซ่าขึ้นปกนิตยสาร LUS ฉบับเดือนกันยายนได้สวยแต่ละลุคลิซ่า เป็นลุคโมเดลนางแบบนะคะระเบิดระเบ้อมากนางแบบลิซ่าทรงผมเอยอะไรเอยลุคการแต่งหน้า ทรงผมนะคะก็จะได้เห็นทั้งผมสั้น ผมมีหน้าม้าซอยยาวนะคะ อะไรที่ไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นลุคผมซอยยาวนี้แฟนๆบอกว่าจะตัดทรงนี้นะคะ เรียกทรงผมลิซ่าว่าอะไรดีสวยหนักมากเลยนะคะ ซึ่งก็เข้ากับใบหน้าของน้องลิซ่าล่าสุด 2 วันก่อนน้องลิซ่าก็ได้ร่วมออกงานเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปี BLACKPINK และได้บินนอกออกประเทศเกาหลีใต้นะคะ ไปยังฮาวายเรียกได้ว่าเดินทางฉ่ำมากเลยนะคะ แต่ละงานแต่ละวันลิซ่าไม่ปล่อยให้มีเวลาว่างกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วทีนี้นะคะแฟนๆต่างก็บอกว่ารอคอยผลงานใหม่ของน้องลิซ่ากันรัวๆสำหรับผลงานเพลง New Woman ของน้องลิซ่าที่ collab กับนักร้องสาวโรซาเลียนะคะ เพื่อนสาวคนสนิทที่ปล่อยโปสเตอร์ออกมาก็จะได้เห็นหลากหลายอารมณ์หนักมากนะคะ ที่จะปล่อยในวันที่ 16 สิงหาคม ปล่อยเวลาไทยบ้านเราคือ 7 โมงเช้านะคะ และสุดท้ายทางสื่อและแฟนๆ ออกมาแสดงความยินดีกับคุณแม่จิตทิพย์มโนบาล ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่จิตทิพย์ด้วยนะคะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมก็แชร์เรื่องราวกันได้ค่ะ